ขั้นตอนการเตรียมการทดลอง เราจะทดลองว่าอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการต่อวงจรนั้นใช้งานได้ตามปกติดีค่ะ ในการต่อแอมมิเตอร์ เราจะต่อแบบอนุกรมค่ะ โดยเราจะเริ่มจากต่อ 5 แอมแปร์ 0.5 แอมแปร์ 100 มิลลิแอมแปร์ 10 มิลลิแอมแปร์ และ 2 มิลลิแอมแปร์ ตามลำดับค่ะ ต่อไปเป็นการแก้ไขเปลี่ยนวงจรจากที่ต่อแอมมิเตอร์เปลี่ยนเป็นโวลต์มิเตอร์ค่ะ
หลังจากการเปลี่ยนเสร็จเราก็เริ่มต่อวงจรต่อได้ค่ะ ในส่วนในการวัดของโวลต์มิเตอร์จะเริ่มต่อจาก 300 โวลต์ 30 โวลต์ 15 โวลต์ 3 โวลต์ ตามลำดับจากมากไปน้อยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการเปลี่ยนจากวงจรผสมเป็นวงจรขนานค่ะ และนำไปต่อกับแอมมิเตอร์ค่ะ ในส่วนของแอมมิเตอร์เราก็จะไล่วัดจาก 5 แอมป์ 0.5 แอมป์ 100 มิลลิแอมป์ 10 มิลลิแอมป์ และ 5 มิลลิแอมป์ค่ะ จากมากไปน้อยตามลำดับเหมือนเดิมเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เป็นการเปลี่ยนจากแอมมิเตอร์เป็นโวลต์มิเตอร์ จากที่ต่อในรอบที่แล้วค่ะ
การทดลองที่ 4 การต่อวงจรขนานกับโวลต์มิเตอร์ 1 ต่อขั้วบวกเข้ากับ 300 โวลต์ ต่อขั้วบวกเข้ากับ 30 โวลต์ 3 ต่อขั้วบวกเข้ากับ 15 โวลต์ 4 ต่อขั้วบวกเข้ากับ 3 โวลต์
ต่อไปเป็นการเปลี่ยนจากวงจรขนานเป็นอนุกรม และนำไปต่อกับแอมมิเตอร์ค่ะ
การทดลองที่ 5 การต่อวงจรอนุกรมกับแอมมิเตอร์ โดยเริ่มที่ 5 แอมป์ 0.5 แอมป์ 100 มิลลิแอมป์ 10 มิลลิแอมป์ และ 2 มิลลิแอมป์
ขั้นตอนต่อไปนี้หลังจากการทดลองที่ 5 ที่เราต่อกับแอมมิเตอร์ จะเปลี่ยนเป็นการต่อกับโวลต์มิเตอร์ค่ะ
การทดลองที่ 6 การต่อวงจรอนุกรมกับโวลต์มิเตอร์ โดยเริ่มจากมากไปน้อย เริ่มจาก 300 โวลต์ 30 โวลต์ 15 โวลต์ และ 3 โวลต์
ต่อไปเป็นตารางบันทึกผลของการต่อแอมมิเตอร์กับวงจรขนานอนุกรมและผสมค่ะ วงจรผสม 2 มิลลิแอมแปร์ได้ overload ค่ะ 10 มิลลิแอมแปร์ได้ overload 100 มิลลิแอมแปร์ได้ overload เหมือนกันค่ะ 0.5 แอมแปร์ได้ 0.38 ค่ะ ที่ 5 แอมแปร์วัดของวงจรผสมได้ 0.3 ค่ะ อันที่ 2 เป็นการต่อกับวงจรอนุกรมค่ะ ที่ 2 มิลลิแอมแปร์ได้ overload 100 มิลลิแอมแปร์ได้ overload 100 มิลลิแอมแปร์ได้ overload เหมือนกันค่ะ 0.5 แอมแปร์ได้ 0.18 5 แอมแปร์ได้ 0.2 ค่ะ ต่อไปเป็นการต่อวงจรขนานกับแอมมิเตอร์ค่ะ ที่ 2 มิลลิแอมแปร์ได้ overload 10 มิลลิแอมแปร์ได้ overload 100 มิลลิแอมแปร์ได้ overload 0.5 แอมแปร์ได้ 0.33 5 แอมแปร์ได้ 0.4 ค่ะ ในส่วนของการต่อวงจรผสมขนานและอนุกรมกับโวลต์มิเตอร์ค่ะ ที่ 3 โวลต์การต่อผสมได้ 0.9 15 โวลต์ได้ 1 30 โวลต์ได้ 1 ที่ 300 โวลต์ได้ 10 ค่ะ ต่อไปเป็นการต่อโวลต์มิเตอร์กับวงจรอนุกรมค่ะ ที่ 3 โวลต์ได้ 2.4 ที่ 15 โวลต์ได้ 2.5 ที่ 30 โวลต์ได้ 2 ที่ 300 โวลต์ได้ 0 ค่ะ อันสุดท้ายเป็นการต่อวงจรขนานกับโวลต์มิเตอร์ค่ะ ที่ 3 โวลต์ได้ 2.1 15 โวลต์ได้ 2 30 โวลต์ได้ 2 300 โวลต์ได้ 0 ค่ะ
ความรักของเราหายไปตอนไหนเธอคงลืมมาแล้วใช่ไหมหรือว่าเธอไม่เคยรู้สึกมีแค่ฉันคนเดียวที่คิดไปเองตอนไหนที่ฉันทำที่เธอหล่นหายแค่รู้ว่าเธอนั้นคิดอะไรอยู่จึงทำแบบนั้นได้ลงคอ ทุกทุกครั้งที่สบตากันส่วนลึกในใจมันยังบอกฉันว่าเธอยังคิดถึงวันเก่าๆของเราแต่ทำไม ทำแบบนั้นถึงทำแบบนั้น Ooh, ooh, yeah ทำแบบนั้นถึงทำแบบนั้นเธอเข้าใจยากเหลือเกิน
你爱我，我爱你，蜜雪冰城甜蜜蜜。I love you, you love me，女仔变真大个美。เธอรักฉันนะ ฉันรักเธอ Aku cintamu, kamu cintaku，蜜雪冰城甜蜜蜜。